สวัสดีครับเพื่อนๆมาสรุป BITCOIN กันหน่อยนะครับ เนื่องจาก BITCOIN ปิด ปิด Weekly Bar นะครับไปเมื่อวานนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เราก็จะได้ เห็น bar ใน Weekly Chart ด้วยนะครับบาร์ใหม่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดู Daily Chart ก่อนนิดนึงเลยหรือว่าดู Weekly เลย Weekly ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาดู Daily Chart ใหม่ Weekly Chart นะครับมาสัปดาห์ที่แล้วโอ้นะครับ เป็นเบรกนะครับนะ สัปดาห์ที่แล้วเบรก ลงจาก low ของวันที่ ยี่สิบสี่ Jan นะครับ แล้วก็ เบรกลงมาลึกเลยนะครับ แล้วก็มีหางขึ้นมายาวๆนะครับ ปิด ที่ high นะครับของไอ้ปิดปิด สูงกว่ากึ่งกลางของบาร์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับดูแล้วเหมือน มันเป็น weak breakout นะครับ นะทำให้มันดูเหมือน weak breakout นะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าอย่างที่บอกไปนะครับใน daily chart เรา มันถึงระยะ major move นะครับแรกนะครับ ตรงเนี้ยมันก็เลยมี reversal ขึ้นมานะครับ ก็แต่ว่าเนื่องจากมัน follow เนี่ย bear นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก week นะครับหก week นะครับที่ลงมานะครับ โดยเป็น channel ที่ tight นะครับ แล้วก็เป็น consecutive bear week นะครับ ถึง หก สัปดาห์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะ minor แล้วก็ลงนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่ low ของ trading range นะครับ แล้วก็ มัน มันถึง major move target แรกนะครับ เรายังมอง reversal นะครับ ได้นะครับ มันอาจจะมี reverse กลับขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้มันสังเกตมันลงมาเนี่ยมันลึกมากนะครับ ลึกกว่าเส้น moving average ทั้ง daily chart และ weekly chart เยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังมองว่ามันน่าจะมี reversal ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะไป test อี เอ็ม เอ นะครับ คือไม่น่าลงมาได้เยอะนะครับ เพราะว่า ยิ่งมันห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ มากเนี่ย bear ก็ไม่อยากจะ short นะครับ อยากจะ take profit มากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ลงไปลึกมากไม่ได้นะครับ น่าจะมี reversal ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยลงใหม่ นะครับมากกว่านะครับ แต่ก็ target เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เรายังมองที่ high ของวันที่ สิบเจ็ด December สองพันสิบเจ็ด จนถึง high ของวันที่ สิบหก June นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อยู่ในโซนนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ อยู่ในแนวเดียวกับตัว bear channel line ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น magnet อยู่ข้างล่างนะครับ แถวแถวหมื่นหมื่นสี่ถึงสองหมื่นแถวแถวนี้นะครับ เป็นจุดแรกนะครับ หรืออาจจะลงมาถึง หนึ่งหมื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยัง ยังยังต้องรอดู pullback ก่อนนะครับนะครับ คือถ้าผมไม่เห็น pullback ผมก็ยังไม่ไม่ไม่อยากพูดเรื่อง ลงไปถึง หมื่น นะครับ เพราะว่า ถ้าผมพูดว่าลงไปถึง หมื่น ก็คือผมก็เดาเอา นะครับว่าผมก็จริงๆผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะลงไปถึง หมื่น ไหม แต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมลงไปถึง หมื่น นะครับ BITCOIN ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าตรงแถวแถวหมื่น เนี่ยมันเป็น start of buy climax นะครับนี่ครับเป็น parabolic wedge buy climax ที่ขึ้นมาชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นจุดเริ่มต้นของ buy climax ชุดนี้ทั้งหมดนะครับที่ขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสกลับลงมา test start of buy climax อยู่แล้วก็โดยทฤษฎีก็ ก็เป็นไปได้นะครับ ไม่ใช่ว่าลงมา หมื่น ไม่ได้ แต่ณตอนนี้เนี่ย เเราต้องรอดู pullback นะครับ เพราะว่าตอนที่มันลงมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็น pullback ที่ strong ขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ชุดนี้จะเป็น final flag นะครับ ตัวนี้ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเบรกลงมาเนี่ยถึงระยะของ measure move ตัวนี้นะครับ ทั้งก้อนนี้นะครับ อาจจะมี strong reversal ขึ้นมานะครับ ซึ่งการที่มันมี strong reversal ขึ้นมาเนี่ย ถ้ามัน strong มากนะมันอาจจะไม่ลงมาถึง หมื่น ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่า อย่าเพิ่งไป expect ขนาดนั้นนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใน daily chart ก่อนนะครับ ใน daily chart นะนะครับ วันนั้นผมอย่างที่ผมบอกผมวัดระยะลงมานะครับ แล้วก็มีมี bear take profit ใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจาก วันที่ สิบสาม ที่ขึ้นมาที่ผมบอกไปเมื่อวันก่อนว่าที่ผมวิเคราะห์ไปในคลิปเมื่อวันก่อนว่าข้างบนมี bear ดัก short อยู่นะครับ แล้วก็ลงมา เป็น bull doji นะครับ แล้วผมก็บอกว่าที่ต่ำกว่า low ของวันที่ สิบสาม เนี่ยน่าจะมี buyer มากกว่า seller นะครับ ซึ่งตอนแรกผมยังคิดว่าน่าจะลงมาลึกกว่านี้นะครับเนี่ยแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ reverse ขึ้นมาปรากฏ วันที่ สิบสี่ ลงมาต่ำกว่า low ของวันที่ สิบสาม นิดเดียวเองนะครับ ถูกซื้อสวนกลับขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับพอลงมาต่ำกว่านิดเดียวเนี่ย bear เนี่ย take profit เลยนะครับทำให้มัน มีชุดนี้ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็แล้วผมบอกเพื่อน เพื่อนๆไปว่าวันก่อนบอกว่าอันนี้มันเป็น high one ใช่ไหมครับ แล้วถ้าวันที่ผมพูดตอนวันอยู่วันที่ สิบสาม ว่าถ้าวันที่ สิบสี่ เนี่ยเป็น bull bar นะครับ close ใกล้ high นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็น buy setup นะครับขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันเป็น high two setup แล้วก็ วันที่ สิบห้า เนี่ยมันเป็น entry bar นะครับ เป็น good entry bar นะครับ ซึ่งเป็น bull bar close ใกล้ high เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเหนือ high ของวันที่ สิบสี่ ทำให้วันที่ สิบห้า เป็นเป็น bull entry bar นะครับ แล้วก็ break bear bear trend line ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมบอกว่าอาจจะมี bear เนี่ย bet ว่าจะ channel มันจะลงมาไทยนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ใน trading range นะครับ แล้วใน trading range เนี่ยมักจะมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ก็มักจะไม่ลงรวดเดียวเลยนะครับ ก็มักจะมี reversal ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรายังมองว่าเออน่าจะ มีขึ้นมาจนถึงแถวแถวนี้นะครับ low ของวันที่ ยี่สิบสี่ Jan จนถึง ยี่สิบ วัน move อี เอ็ม เอ เนี่ยนะครับ ซึ่งณตอนนี้ล่ะเราเห็นเป็น three consecutive bear นะครับ เป็น high two buy ตอนนี้ยังเป็นยังเป็น high two buy setup อยู่นะครับ วันนี้ตั้งแต่เช้ามายังไม่ไม่ trigger buy นะครับ แล้วโดนขายลงมานะครับ ก็เป็นไปได้ไหมที่อันนี้จะเป็นชุดจบนะครับ คือเป็น fail high two ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าไทเนี่ยมัน leg ที่ลงมาเนี่ยมัน tight มากนะครับ มัน strong มากนะครับ ซึ่งชุดแรกที่ที่ที่เบรกขึ้นมาอาจจะ fail แล้วลงมาก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันมี bull good bull entry bar ตัวนี้อยู่นะครับทำให้ผมยังคิดว่าถึงแม้ว่าจะลงมานะครับ ก็น่าจะเป็นแค่ pullback แล้วก็ขึ้นไปอีก leg หนึ่งนะครับ อาจจะขึ้นไปเหนือ high ของวันที่ สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครใครเทรดเงิน BITCOIN นะเทรด BITCOIN อยู่เนี่ยยังคือยังยังมองหน้า long อยู่นะครับ ยังมองหน้า long อยู่นะครับ ตอนนี้ผมยังมอง long อีกนิดนึงนะครับ ยังยังไม่คิดว่าจะจบ แต่ถ้าเกิดมันจบเลยคือวันนี้เป็น bear bar close ใกล้ low นะครับ ก็อาจจะเป็น second leg trap โดยที่อันเนี้ยที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ คือ สอง วันคือ สิบสอง กับ สิบสาม เนี่ยเป็น first leg นะครับ แล้วก็ pull back นะครับ แล้วก็ที่ขึ้นมา สอง วันเนี่ยเป็น second leg นะครับ เป็น second leg bull trap นะครับ เป็นไปได้ว่าจะเป็น second leg trap เหมือนกันใน bear channel นี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ผมว่ามัน follow ตัว consecutive bull bar สอง บาร์นี้นะครับ รวมถึง doji ตัวเนี้ยก็นับเป็น สาม บาร์อย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะมีอย่างน้อยอีกอีกอีกทีหนึ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูแล้วยัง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 ดูไม่ค่อยเหมือนจะจะลงเลยนะครับ ยังดูเหมือนน่าจะยังขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ แล้วก็มีวันที่ low ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ low วันที่ ยี่สิบสี่ Jan กับ low ของวันที่ ยี่สิบสี่ Feb ยังเป็น magnet อยู่นะครับ ยังเป็น magnet อยู่ ก็อย่างน้อยน่าจะขึ้นไป test high ที่เบรกลงมานะครับนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะขึ้นไป test high ที่เอ้ยโทษครับ test low ที่เบรกลงมานะครับไม่ใช่ test high test low ที่เบรกลงมา แม้ว่าจะขึ้นไป test low ได้นะครับ แต่มันก็ก็อาจจะวัดเป็น measure move target ลงไปข้างล่างได้นะครับ อยู่ดีนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันมันน่าจะมันน่าจะ test ซะหน่อยก่อนที่จะลงไปนะครับ ไม่ใช่ว่าลงรวดเดียวเลยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งน่ากลัวนะครับ ถ้าลงรวดเดียวเลยนะครับนะครับผมผมยังไม่คิดว่ามันจะลงรวดเดียว ผมคิดว่า bull น่าจะน่าจะโชว์ strength เป็นช่วงๆนะครับ หลังจากระหว่างที่มันลงไป อย่างที่ผมบอกครับ มันก็เป็น some kind of bear channel มันกำลัง form some kind of bear channel อยู่นะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่า Bear channel จะเริ่ม จาก high ของชุดที่ขึ้นมานี้ แล้วก็ลงมาเป็น bear channel หรือเปล่า หรือจะเริ่มจาก high ของ bar high ของ bar มาที่ สิบ เลยนะครับ เรายังเรายังไม่รู้ ตอนนี้ดูเหมือนจะยังขึ้นไปอยู่นะครับ ผมยังให้คะแนน bull channel start ที่แถวแถว อี เอ็ม เอ แล้วลงมานะครับ นะครับ ผมยังคิดว่าจะขึ้นไป อย่างน้อยปิด gap ตรงนี้นะครับ แม้จะไม่ปิด gap ข้างบนนี้นะครับ เนี่ย low ข้างบนนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะปิด gap อย่างน้อยสอง สอง สอง low นี้ได้นะครับ เอ่อก็เดี๋ยวประมาณนั้นเนาะน่าจะมาตันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ เอ่อถ้าใครที่อยากจะ exit นะครับ ก็ให้เฝ้าดูให้ดีนะครับ ว่า ถ้า บี ที ซี ขึ้นมาเนี่ย ผมก็ยังแนะนำให้ exit นะครับ ให้ ให้ให้มองชุดนี้เป็น pull back pull back ของ bear bear ที่ลงมานี้นะครับ ถ้าท่าน exit ข้างบนท่านอาจจะ cut loss นะขาดทุนน้อยนะครับ แล้วลงมาใหม่ท่านอาจจะกลับมาซื้อข้างล่างใหม่นะครับ ท่านยอมขาดทุน สมมติท่านไปซื้อข้างบนตรงนี้ ท่านยอมขาดทุนตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับลงมาซื้อข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น strategy ที่ที่ดีกว่านะครับ ที่จะถือขาดทุนไว้แล้วก็โดนลากต่อลงมาเนี่ยนะครับ ผม ไม่ไม่คิดว่าน่าจะเป็น strategy ที่ดี นะครับ ผมยังคิดว่าน่าจะน่าจะลงมาอยู่ เพราะฉะนั้นก็ก็ยัง ยังยัง ยัง exit position ได้นะครับ ท่านอาจจะมีแต่มันอาจจะไม่ไม่สามารถขึ้นไปถึงข้างบนได้นะครับ ที่ท่าน ที่ท่านถือไว้อยู่ข้างบนนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับ ก็ มา ถ้าถ้า bull strong ขนาดนั้น bull อาจจะกลับมาถึงแถวแถวนี้นะครับเนี่ยมามาถึง high ของวันที่ ห้า เลยนะครับ ถ้าถ้า bull strong พอนะครับ อาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะครับ แถว สี่หมื่น แต่ณตอนนี้ผมยังไม่คิดอย่างนั้นนะครับ ผมยังคิดว่ามัน ไม่น่าจะขึ้นไปได้สูงขนาดนั้น ถ้า bull ขึ้นมาได้สูงขนาดนั้นจริงนะครับ นะครับ มีชุด buy ต่อเนื่องหลายๆ leg นะครับ เป็น wedge top แบบ แบบ แบบขึ้นมานะครับ สูงๆนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า downside เนี่ยจำกัดแน่นอนนะครับ ถ้าขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับ น่าจะไม่ไม่ลงไปต่ำมากนะครับนะครับ โอเคมันก็เดี๋ยวต้อง มารอดูกันนะครับ ยิ่งมันขึ้นมาสูงเท่าไหร่นะครับ มันจะทำลาย measure move ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำให้ measure move ตรงนี้ไม่ทำงานนะครับ อาจจะวัดระยะลงไปตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับ นะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นมาสูงเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ ดีกับ BITCOIN มากเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าจะมี bull เนี่ยเข้ามา buy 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 นะครับ เพื่อจะให้มันขึ้นมาได้สูงนะครับ แล้วค่อยกลับมาลงใหม่ นะครับ ถ้าอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมก็ ผมจะชอบมากนะครับ ถ้าลงมาซื้อที่แถวๆสองหมื่นหรือต่ำกว่านั้นหน่อยนะครับ ผมจะชอบ มั่นใจมากถ้าชุดนี้มัน strong ขึ้นมานะครับ อยากให้อยากให้มันมี strong leg ขึ้นมาจริงๆนะครับ ไม่อยากให้ เอ่อมันลงแบบ tight ลงไปอย่างเงี้ยนะครับทำให้การซื้อเนี่ยตัดสินใจยากนะครับ ถ้าเกิดมันลงมาแบบ เป็น tight channel ลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ผมว่า ผมอาจจะไม่ซื้อนะครับ อาจจะเปลี่ยนใจนะครับแถวๆนี้นะครับ อาจจะรอรอต่ำกว่านี้เลยนะครับ อาจจะลงไปถึงข้างล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งก็อย่าประเมิน price action ต่ำเกินไปนะครับนะครับ ถ้าตลาดบอกเรายังไงเนี่ย เราต้อง เชื่อในสิ่งที่ตลาดบอกมากกว่า ความเชื่อส่วนตัวนะครับ เพราะว่าความเชื่อส่วนตัวมันมันก็เป็นแค่ความเชื่อนะครับ แต่สิ่งที่ ปรากฏนะเหมือนที่ผม ได้แปะคำพูดของ อัลบรูซในแบนเนอร์ในช่องของผมนะครับว่าอัลบรูซก็พูดอยู่เสมอว่า price is truth นะครับ ก็แปลว่าราคาเนี่ยมันเป็นความจริงนะครับ เพราะฉะนั้นราคาไม่เคยโกหกเรานะครับ คำพูดของนักวิเคราะห์บางครั้งก็ ก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาโกหก แต่ว่าคำพูดของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการคาดเดาซะเยอะนะครับ มัน อาจจะไม่ใช่ความจริงนะครับ แต่ราคาเนี่ยมัน มันคือสิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเรานะครับ แล้วมันไม่เคยโกหกเรา นะที่ผมเทรดมาผมบอกเลยว่าราคามันไม่เคยโกหกจริงๆนะครับ มันบอก มันซื่อสัตย์นะครับ แล้วมันก็บอกสิ่งที่จำเป็นกับเราดังนั้นการวิเคราะห์ โดยใช้ price action เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับ โดยการสังเกตจาก ปฏิกิริยาระหว่าง ฝั่ง bulls กับ bears เนี่ยเพื่อจะดูว่า เพื่อจะ expect หรือคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ มันก็ มีโอกาสสูงที่จะถูกต้องตามที่วิเคราะห์นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็ เรามาตามกันดูอีกทีเนาะผมยังคิดว่า อันนี้น่าจะเป็น pullback นะครับ วันเนี้ยที่ลงมาเนี่ยครับน่าจะเป็น pullback นะครับ ถ้าท่านใดเห็นชุดนี้ผมก็ยังแนะนำว่าให้ลองหา wedge wedge bottom ดูนะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามัน tight มันเนี่ยมันลงมา tight นะครับ อย่างไปดูนิดนึงแล้วกันเนาะ โอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันลงมา tight แบบเนี้ยก็อย่าเพิ่งรีบรับนะครับ เนี่ย น่าจะ pull back ลงมาลึกเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืม pull back ลงมาลึกทีเดียว นะครับ ขึ้นไปทำ wedge top ข้างบนนะครับ เนี่ยเล็กๆหนึ่งสองสาม ทำ high low major trend reversal ลงเลย นะครับ อยู่ที่ high ของ trading range แล้วก็ ลงเลยนะครับ อืม อืม นะครับ แต่แต่ฟอร์มกราฟยังผมว่ายังดีนะครับ เนี่ย ผมพูดจริงนะครับ ผมยังรู้สึกดีกับฟอร์มกราฟนี้อยู่เลยนะครับ เนี่ย เนาะ ผมไม่รู้สิ ผมคิดว่า มัน break low yesterday มานิดเดียวเอง นะครับ เนี่ยไม่ถึง major high low นะครับ เนี่ยโฮไว้นะครับ เห็นไหมครับ ผมตีเส้นนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อ ไว้ดูว่ามัน จะทำยังไงกับเส้นนี้บ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ผมยังเห็นมันเป็น bull channel นะครับ ไม่รู้สิ ผมยังเห็นมันเป็น bull channel อยู่ครับเนี่ย ใช่ไหม เป็นไหม เนาะเป็นเนาะ ผมว่ามันเป็น broad bull channel นะครับเนี่ย เนี่ยโดยมีจุด start ของ bull channel อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ มันเริ่ม broad channel ตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นเนาะ ผมเปลี่ยนสีของตัวนี้หน่อย ไม่รู้สิ ผมว่ามัน มันยังอยู่ใน bull channel แปลว่ามัน ชุดนี้ผมยังมองว่าเป็น อาจจะเป็น pullback นะครับ แต่ว่าณตอนนี้มันลงมา strong เหมือนกันนะครับเนี่ย ปุ๊บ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 ลงมาเป็น spike เลยนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็น high low major trend reversal นะครับเนี่ย ก็ spike ลงมานะครับกำลัง form bear channel แถวๆนี้อยู่นะครับ ก็ ยังลงอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันว่าอาจจะลงมาถึงแถวๆนี้นะครับ เนาะอาจจะลงมาถึงแถวๆนี้ก็ได้นะครับ แถวๆเส้นเนี้ย เป็นไปได้นะครับเนี่ย อืม ดูแล้ว อาจจะยัง pull back อยู่ แต่ว่า เดี๋ยวเรารอดูชุด pull back ชุดนี้นะครับ แต่ผมก็ยังคิดว่ามันขึ้นมาข้างบนเนาะ อืม เนาะผมยังคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปต่อ เนี่ย เนี่ยขึ้นมาถึง high นี้นะครับ ผมยังเพราะมันปิดดีนะครับเนี่ยปิด ปิดเหนือเขาเรียกอะไรอ่ะ ปิด ปิดเหนือ high ของวันที่สิบสามด้วยนะครับ เนี่ย ผมว่ามันขึ้นมาปิดดีอ่ะผม อืม มีสองอย่างนะครับ อย่างที่บอก ผมยังมองเป็น pullback ของ bull อยู่นะครับ bear จะมองอันนี้เป็น second leg bull trap นะครับ แล้ว กำลัง bet ว่า bear ที่ short ตรงนี้นะครับ ก็กำลัง hold position อยู่ แล้ว bet ว่า มันจะเป็นชุดลงมาข้างล่างเลยนะครับเนี่ยลงมาถึง low ของวันที่ สิบสาม เลยนะครับเนี่ย นะครับ เพราะว่า เขา bet ว่านี่คือเป็น second leg bull trap นะครับ strong leg แบบนี้พอปิด bar ปุ๊บ short เลยนะครับ นะเห็นไหมครับ ปิดปุ๊บ short เลยนะครับ เนี่ย ปิดปุ๊บ short ปิดปุ๊บ short เป็น strong bar ปุ๊บ short เลยนะครับ หลังจากนั้นลงเลยนะครับ อาจจะนะครับ อาจจะเป็น second leg ชุดนี้อาจจะเป็น second leg bull trap นะครับ เป็น second leg trap ของ bull ก็ได้นะครับ น่าสนใจทีเดียวเนาะ อืมเดี๋ยวเราต้องตามดูกันเนาะว่า ยังไงนะครับ เอ่อไม่ไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำให้มีการถ้าไม่ได้เทรด future ไม่ได้แนะนำให้มีการ ถึงผมจะมองว่าขึ้นไปถึงแถวๆนี้นะครับ สามหมื่นสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือประมาณเนี้ยสามหมื่นเท่าไหร่เนาะ สามหมื่นสามนะครับจนถึงสามหมื่นสี่อย่างเงี้ย ไม่ได้แปลว่าตอนนี้อยู่แถวแถวสามหมื่นหนึ่งแล้ว หรือสามหมื่นเนี่ยแล้วเราจะซื้อนะครับมัน ได้สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับถ้ามันไม่ใช่มันไม่มี leverage ผมว่ามัน มันก็ไม่น่าเทรดนะครับเมื่อเทียบกับโอกาสที่มันจะลงนะครับผมยังมอง เป็น pullback อย่างที่ผมบอกใน bear นะครับเพราะฉะนั้น มันกำลัง form some kind of bear channel ถ้าเป็น bear channel ท่านก็มันจะกลับลงมาข้างล่างเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ไม่แนะนำให้มีการลงทุนซื้อ BITCOIN ในชุดที่มันเด้งขึ้นมานี้นะครับ ผมยังคิดว่าน่าจะน่าจะลงมาข้างล่างนะครับ ก็เพราะฉะนั้นที่ที่บอกว่าขึ้นไปเนี่ยผมก็อาจจะพูดถึงคนที่เทรดพวก future นะครับของ BITCOIN นะครับก็อาจจะลองได้นะครับ แต่เมื่อว่าผมไม่ได้เทรด future BITCOIN ครับเหตุผลง่ายๆ คือมัน มัน มัน spread มันสูงมากครับ แล้วก็ค่าคอมก็แพงครับ คือโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่มันก็มี BTCUSD ผมเทรดนะครับ แต่ผมดูแล้วมัน ทำไมผมต้องไปเทรด BITCOIN ด้วยครับ ในเมื่อผมเทรดเงินยูโรได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าเยอะเลยครับ spread ก็แทบจะไม่มีเลยครับ แล้วก็ค่าคอมก็ถูกถูกนะครับ ผมว่ามัน มันก็ได้เงินเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเทรดอะไร ถ้าคุณเทรดถูกสักอย่างนะครับ ไม่ต้องไปหา เอ่ออะไรเทรดที่มันพิสดารซับซ้อนนะครับ อย่างบางคนที่เคย บอกผมว่าเออพวกเงิน forex ที่แบบเป็นคู่พิเศษพิเศษมันได้เงินเยอะนะครับ พวกคู่ minor นะครับ เช่น ไปหาพวกเทรดอะไรอะ เงินแปลกๆครับ หรือว่าไปเทรดพวกคู่ เงิน Aussie นะครับ ไปคู่กับเงินอะไรอะ เออ Aussie ไปคู่กับเงิน เงินฟรังอย่างเงี้ย นะเป็นคู่แปลกๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง spread มันจะสูงนะครับ แล้วมันก็ มันก็สวิงสวิงไกลนะครับ แต่ว่า หมายถึงว่า ถ้าได้เงินก็ได้เงินเยอะ แต่ว่าพวกนี้คู่ minor มันจะมีต้นทุนที่แพงนะครับ แล้วก็โบรกเกอร์ก็จะมี spread ที่สูงนะครับ ซึ่งถ้าถามผมก็คือ ไม่รู้สิ ผมเทรดเงินยูโรแบบคู่ major เนี่ยแค่ เงินยูโรคู่ ยู เอส ดอลลาร์ธรรมดาเนี่ย เรียบๆง่ายๆนะครับ ถ้าเทรดถูกทางก็ได้ตังค์อยู่ดีครับ ถ้าอยากได้ตังค์เยอะๆก็เทรด position ใหญ่ๆดีครับใช่ไหมครับ ท่านเทรดหนึ่งล็อตท่านก็เทรดสองล็อตสามล็อตนี่ครับตังค์เยอะพอครับ ได้ตังค์วันหนึ่งก็โมโหลานแล้วครับเทรดอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เห็นจำเป็นต้องไป ไปหาอะไรที่พิสดารมาเทรดเลยครับ เพราะฉะนั้น เงินยูโรเอ้ยเงินเอ่อพวก BITCOIN เนี่ยผมก็เลยเห็นว่า ก็อยากเทรดนะครับ แต่ว่ามัน มันก็ได้แต่ ซื้อเหมือนหุ้นนะครับ คือ รอไปซื้อข้างล่างทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ใน Bitkub นะครับ รออยู่ก็เดี๋ยวรอมันลงก็ซื้อดีกว่านะครับ ซื้อแล้วก็ถือยาวๆหน่อยนะครับ คงไม่ค่อยได้มาซื้อซื้อขายขายอะไรเงี้ยเหมือนฟิวเจอร์นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวไงก็มาลองตามกันดูนะครับว่าอันนี้จะเป็น Second Leg Bull Trap ของชุดที่ขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าอันนี้จะเป็น pullback ของการเบรกขึ้น high ของวันที่ สิบ เมษนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอย่างที่บอกผมให้คะแนน มันยังขึ้นอยู่นะครับ ผมยังคิดว่ามันยังขึ้นมาถึง low ของวันที่ ยี่สิบสี่ Jan กับ low ของวันที่ ยี่สิบสี่ Feb นะครับ แล้วก็มา test เส้น อี เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับ ผมยังให้คะแนนตรงนั้นอยู่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ